และอีกเทคนิคหนึ่งที่ผมจะบอกเนี่ยคือเวลาผมขึ้นไป mark ไปเจาะแล้วเนี่ย ในเมื่อเราได้ถือดินสอแล้วนะครับ ผม จะทำการยึดเบรกเกอร์ mark เบรกเกอร์ mark รูรีโมทในครั้งเดียวนะเพราะเวลาได้ถือดินสอแล้วสมมติว่าคุณไปเจาะปุ๊บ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  วางสว่านมาถือดินสอ mark อีกแล้ว ผมบอกเลยถ้าเวลาคุณใช้อะไรคุณพยายามใช้งานเดียวให้มันรวด พอรวดเดียวเสร็จ มันก็เหมือนวางดินสอเสร็จจับสว่านแล้วก็เจาะได้หมดเลยเห็นไหมครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเทคนิคที่ทำให้งานมันเร็วแล้วคุณไม่ต้องสลับ ยกวางยกวางอยู่งั้นแหละนะครับเอาเรามา mark กันเลยครับ รีโมทนะบางทีเนี่ยหลายๆคนยังงงอยู่ว่าเฮ้ย mark เนี่ยผมเน้นเรื่องของฐานรีโมทเนี่ยจะให้เสมอกับตัว แป้นไอ้สวิตช์ไฟนะครับเพราะว่า มันจะได้ดูกลมกลืนนะครับเป็นเสมอกันเห็นไหม แป้นปลั๊กกับแป้นไอ้พวกสายโทรศัพท์นะเขาก็เสมอกันนะครับเราก็จะวางเสมอกันประมาณนี้นะฐานล่างเสมอกันนะครับเดินเข้ามาหยิบจับง่ายตามสูตรที่ผมบอกเลย เว้นจากช่วงอันนี้มานิ้ว2นิ้วแล้วแต่คุณนะครับอย่าไปชิดนะเพราะถ้าชิดอ่ะ บางทีตอนเราจับรีโมทมันไม่ถนัดนะ จบไปสำหรับเทคนิคอีกหนึ่งเทคนิคครับ